Straight up. 21.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
มา สับหน่อไม้ค่ะ
สับหน่อไม้ หรือเขาเรียกกันว่างัดทั้งงัดใช่ไหมฮะ
เอาหน่อได้ดี หน่อไหนดี
เอา หน่อใหญ่หน่อน้อยครับ
หน่อยาวที่สุดค่ะ
หน่อยาวนะฮะหน่อยาวนะถ้าหน่อยาวมากมันจะถึง ลำไส้นะครับ
ได้ค่ะ เอาเลยนะ
ต้องไปซอยกินนะครับ
เอาเลยนะคะ
เอาเลยนะฮะ โอ้โหเบิ้งดากครับเบิ้งดากถาขุดครับ ดากกับคุณโอ้ยสับทีเดียว
โอ้ยทีเดียวได้เลย
อุดพุดอุดปิดเลยครับ ปาดคุณมือป่ะครับ ไง คุณมือป่ะครับ
คุณค่ะเต็มมือบ่ค่ะ
ปาดนอเบลอเลยครับพี่น้อง เบิ้งเอาครับเบิ้งเอาเด้อ
เอาอะไรอีก
โอ้ได้แล้วครับได้แกงแรงแล้ว ไงไง
บ่แม่นพุ่นไง
โอ้ไงหนีแล้วครับ
พุ่น
ฮะ
โอ้อีกนอนึงครับนี่อีกนอบักเอฟ
อันนี้มันคือได้หลืบแต่
เออกันน่ะบอกนอกนั่นเลยนะ
โอ้โหฮะ บอกให้ขุดหน่อข้างในนะ
ดูรองเท้าดูรองเท้าคนเสือซับ
นะฮะ โอ้ดูท่าครับดูรองเท้าด้วยฮะรองเท้านะฮะคุณรัสตรีมากครับ คุณรัสตรีมากครับมาขุดหน่อไม้นะครับมันแมนบอละ มันแมนบอละพี่ มาได้เฉยครับโอ้โหหน่อเบลอเลยครับพี่น้อง นี่ฮะ
จากนั้น
สองหน่ออิ่มทั้งตำบล นะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าสองขนอ
เอาหมกคงวางที่พุ่น
นี่ครับตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวลุงจะพาไปดูที่ต้นอื่นๆ
เดี๋ยวกลับมาเอา
กลับมาเต็มนี้คือเก่าเนาะ
นี้ครับว่า จะได้หน่อไหนอีกนะครับ
หน่อยก็บอก
เอานี่เอาไป หน่อยบ่เอาเอาทั้งหนา
หน่อน้อยแกไม่ให้นะครับแกให้หน่อใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับพี่น้อง
หน่อไม่สมบูรณ์ต้องเอาใหญ่
ใช่ครับต้องหน่อใหญ่เท่านั้น
มันไปดำๆคุมมุมคุมมุมมาก็เห็นสิ เป็นรักว่าอย่างเจ้าบุญอ่ะ
ไปครับ ไปครับไปครับตลอนไปเรื่อยครับตลอนไปเรื่อย
ไม่ใช่มันจะออกจากหัวคนแถวนั้นหรอวะเนี่ย
สับแหลกครับทีมงานสับแหลกนะฮะนี่ฮะทีมงานสับแหลก
สอบแหลก
ทีมงานสับแหลกฝั่งนู้นก็อยู่ในป่าครับทีมงานจอบร้อย ทีมงานสับแหลกครับมาแล้วฮะ โอ้
เห็นไหม
เกือบตกกระหลุบครับ
โอ้ย
หน่อน้อยไม่เอานะครับหน่อน้อยไม่เอา หน่อน้อยแกไม่ให้ครับ หน่ออย่างนี้ถือว่าไม่ได้มาตรฐานนะครับ
มันกำลังติติ
มัน จะพูดตะปี้ มันดูไม่ดีนะฮะต้องหน่อใหญ่เท่านั้นนะครับ ตามกันไปเลยครับ ระหว่างทางก็จะเจอ ธรรมชาติอันสวยงามนะครับ ก็จะมี คลองอยู่ฝั่งขวามือนะครับ
เอาบ่
แล้วก็ นี่ หน่อนี้นะครับชี้เป้าแล้วชี้เป้าแล้ว
ฮะ เอาได้เหรอ
ชี้เป้าแล้วครับชี้เป้าแล้วครับ ทีมงานสับแหลกเข้าไปแล้วครับชึก ชึบ เรียบร้อยครับนี่มีการดันหัวด้วยครับ นี่ครับดันหัว
เทคนิคมันต้องดันหัว
ดันหัว นี่ฮะได้แล้วครับหน่อเบอร์เลย นะฮะอันนี้เขาเรียกหน่อไม้อะไรครับพี่
Kim Sung
Kim Sung เนี่ยมาเนาะ Kim Sung นะครับเรียกว่าหน่อไม้ Kim Sung ก็
เอาวันนี้เป็น อ่ะ
นี่ไงมาจอบรอยยังอยู่นี่
เอาจากนอดูเนี่ยจะเอาจากนอดูเนี่ย
เดี๋ยวจากนอนแล้วไม่ไง
เออไปเอาอีกตอนหนึ่ง นอนดูหน่อนี้ใหญ่มากเลย
ปาดสามนอ
หน่อนี้ใหญ่มากเลย
โอ
จับอันนี้ให้หน่อย้ เจ๊ต้อยไปดึงไม้อันนี้ไว้
นอนี่นะครับชี้เป้านะครับ
เจ๊ต้อยมาดึงกิ่งนี่ไว้ จะดึงที่นี่เดี๋ยวบอกบ่มันแข้งมาหา
นี่ครับนอนี่ครับนอนี่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด จัดเลยฮะจัดเลยฮะ นี่ครับมีการเคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับมีการเคลียร์พื้นที่นี่นะครับทำให้แปลนนะครับชึก ชึกท่าก็ได้จริงๆนะฮะคุณรัสตรีมากครับดูตั้งแต่รองเท้ามาฮะแล้วก็นั่งพับเพียบสับหน่อไม้นะครับ
ของแท้ตัวนี้
ท่านี่ได้จริงๆนะครับพี่น้อง ชึกเข้าไป ได้ยัง ได้ยัง ได้ยังพี่อึกหูไม่ได้นะครับไม่ได้ อึก อึก เอ้ย เอส นี่ครับ
มัน
คุณละสตรีนะครับสับหน่อไม้ อึก เงือกเข้าไปโอ้ย มิถุยหัวด้วยครับถุยหัวถุยหัว ถุยหัวอ้าว
นาน
หักกลางเลยครับพี่น้อง
ขาดกลางเลยค่ะนี่
โอ้ยนอนี่หักกลางครับหักกลาง เป็นไปได้ยังไงโอ้แรงเราดีดีครับสับหักกลางไปเลยครับ ทึกนี่ครับนี่ของแท้ครับของแท้
นี่น้องลง ต้องให้ถุงมือดู
ปึ๊บของแท้ของแท้ ทึก
ระวังเสียมมาใส่เจ๊ต้อยด้วยนะ
ทึก
เอาเลย
ผมว่าไม่ต้องเอาแล้วพี่อันนี้สับเป็นหน่อไม้ส้มได้แล้วเนี่ย
เอา เอาเดี๋ยวก็ไปสับพวกเก่า
เอาดิ
โอ้
อันนี้มันซอยเป็นหน่อไม้ส้มแล้วเนี่ย
ไอ้พวกนี้ใส่แห่งสับแหลกเลย
โอ้นี่ <laughs> นี่แหละครับที่เรียกว่าสับแหลกฮะ นี่ฮะแหลกอีหลีครับมุ่นอุ้ยปุ้ยแหลก
ไป
ขาดแล้ว
แหลกอีหลีครับมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย
อยู่ออกมาอยู่ออกมา
เคี่ยวมาดิเคี่ยวมา
ดึงนี่ไปดู
มุ่นอุ้ยปุ้ยฮะ
เออหมดแดงกัด
ระวังมันไปกัดข้างๆดากนะครับ มดแดง นี่นะหน่อหนึ่ง
ไป
โอ้แบบดิบๆเลยนะครับวิดีโอนี่ไม่มีตัดต่อเลยนะฮะ แบบ ดิบๆนะฮะ
ได้ไม่ได้อ่าง
ออกบ่ครับพี่ออกบ่ อีกโชะนึงไง อือ อือ
หนึ่ง
ดึงอือ
เออ
อือ
จะตายบักตบหัว
ตบหัวมันว่าฟื้นนี่ครับ
โอ้ยจะตายตบหัววะ
นี่นะฮะหน่อไม้นะครับ
โอ้ยนั่นนะแค่
เฮ้ยมัน
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ถึงโค้นเหมือนกันน่ะ
หน่อไม้นะฮะ
น่าคนเชิง
ที่ได้มานะฮะ
เจ้าจักนอเจ้ นั่นแล้ว ฮะ
โอ้โห
พอหลาทำนั่นก็กินเป็น
อันถุงยางเอามาพ่อป่ะครับ หรือว่าหน่อไม้มันง่ายไป
เอา หน่อไม้มันใหญ่ไปยิงคืออันนี้
เอามาพ่อนะครับ
เฮาเหลือบัก คงอยู่ฟังคนเลย
เอา หอดประคุงครับ
โอ้ ของแท้
ไปครับไป
เขาเป็นสาวกลับมา
เรากำลังเคลียร์ลิงทางอยู่ครับ
อืม
ไปครับพี่น้องโอ้ได้พุทธนอสองนอ
สร้างสิ่งที่เป็นนอก
สุดยอดอีดีครับ หน่อไม้นี่
เนี่ย
บ่ได้
ตอนนอนอบอ้วนๆเลย จะเอาจากนอ
อันนอ Kim Sung นี่บ่ได้ หากินง่ายๆนะครับ สัวสิสับได้ทันเด้
นี่
ยากขึ้นหยัง
มันไม่มีใครบ่เนี่ย อย่าตกเป็นซูนแล้วแตกจากได้เลยนั่น
นี่นะครับ หน่อน้อยๆนะครับก็เก็บไว้เป็นผลผลิตในรุ่นต่อๆไปนะครับ เพื่อ การเกษตรแล้วก็การขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ฝากท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับในช่องความเป็นมานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ